เริ่มต้นขายออนไลน์ยังไงให้สำเร็จเร็วนะคะ วันนี้ถ้าหากว่าคุณเริ่มต้นขายออนไลน์แล้ว เจอสิ่งนี้นะคะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณกำลังมาถูกทาง คุณกำลังจะรวย คุณกำลังจะดัง สิ่งแรกที่คุณต้องเจอเลยนะคะ ข้อ1คือ คุณจะเจอคนที่ดูถูกคุณ คุณจะเจอคนที่นินทาคุณ คนที่พูดดูถูกคุณนะคะ เขาจะพูดดูถูกคุณสารพัดเลยค่ะ คนอย่างแกเนี่ยจะไปได้สักกี่น้ำทำไม่ได้หรอก ไปโดนใครล้างสมองมา คุณเจอคนแบบนี้เนี่ยพี่หญิงบอกได้เลยว่าเยอะมาก เพราะผลงานที่คุณทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปหรือไลฟ์ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ มันดันไปเข้าตาคนอื่น แล้วธรรมชาติของคนนะคะ ไม่ชอบให้ใครเนี่ยทำต่างคิดต่างกับตัวเอง ขายของออนไลน์อะมันไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอก ไลฟ์ไปก็ไม่มีใครดูหรอก คุณเจอแบบนี้เนี่ยพี่หญิงอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆคนสำเร็จนะคะ เขาจะไม่พูดแบบนี้กับคุณค่ะ แต่ถ้าคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็จะบอกคุณว่าทำต่อไปนะ วันนี้ไม่เก่งไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะค่อยๆเก่งขึ้น วันนี้ไลฟ์แล้วไม่มีคนดูไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมีคนค่อยๆดูเพิ่มมากขึ้น ในวันที่พี่เริ่มต้นก็มีคนดู1คน2คนเหมือนกัน แต่ถ้าไลฟ์ทุกวันยังไงก็ได้ยอด ยังไงก็ขายดี ยังไงก็ได้ลูกค้า ในวันที่เราเริ่มต้นค่ะ เรายังต้องเจอคนที่คิดต่าง เรายังต้องเจอคนที่ไม่เห็นด้วย แต่คนสำเร็จนะคะ เขาจะ ไม่มีทางที่จะมองแบบนั้นเด็ดขาด พี่หญิงมีลูกศิษย์หลายคนนะคะ เริ่มต้นเข้ามาทำออนไลน์ ออกมาไลฟ์ ออกมาทำคลิป แล้วมีคนทักเข้ามา มีคนคอมเมนต์เข้ามา ดูถูกสารเพสารพัด สิ่งที่พี่หญิงบอกเขาก็คือว่า ระหว่างทางที่เราเดินไปให้ถึงจุดหมายเนี่ย เราอาจจะเจอหลุมเจอบ่อ อาจจะเจอทางขรุขระบ้าง ไม่ต้องไปสนใจ แต่ให้จำไว้ว่าให้ไปนึกถึงผลลัพธ์ในวันข้างหน้าว่าถ้าเกิดเราทำสำเร็จความสำเร็จนั้นมันสามารถพลิกชีวิตของตัวเราและคนในครอบครัวของเราได้ อย่าไปสนใจดราม่าระหว่างทางค่ะ และข้อที่2นะคะ ในวันที่คุณทำและประสบความสำเร็จค่ะ ความดังของคุณค่ะ จะมีเงินและงานวิ่งเข้ามา แล้วไม่ใช่แค่เงินและงานเท่านั้นนะคะ จะมีคนที่รักคนที่ชอบคุณเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วคุณก็จะมีคนที่ไม่ชอบคุณเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่พี่หญิงอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้ว่า คนสำเร็จจากการสร้างตัวตน คนสำเร็จจากการออกมาพูดหน้ากล้องนะคะ คนเหล่านี้เขาไม่ได้แคร์คนที่ไม่ชอบเขา เขาไม่ได้สนใจคนที่ดราม่าใส่เขา แต่เขาจะแคร์เฉพาะคนที่ชอบ เขาจะแคร์เฉพาะคนที่รักเขาเท่านั้นวันนี้ถ้าเรานะคะเอาใจเราเอาความคิดเราเอาตาเราไปผูกไว้กับคนที่ไม่ชอบเรา เราจะมีแต่ความทุกข์ เราจะมีแต่ความเครียด แต่ถ้าเราเอาใจเราตาเราไปโฟกัสกับคนที่เขารักเรา เราก็จะมีความสุข แล้วก็มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น วันนี้เราไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ถูกใจคนทั้งโลกได้ เราจงเป็นตัวของตัวเราให้มากที่สุด แล้วจงทำในสิ่งที่มันสามารถสร้างคุณค่าให้กับคนที่รักเราชอบเราให้มากที่สุดค่ะ สิ่งที่พี่หญิงอยากจะแนะนำน้องๆทุกคนวันนี้คือ ถ้าหากว่าคุณอยากจะชนะคนที่ดูถูกคุณนะคะ คุณต้องทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขให้มากขึ้นทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความสำเร็จเพิ่มขึ้น คนสำเร็จนะคะเขาสามารถก้าวข้ามคำดูถูกคำเหยียดหยามได้ นี่แหละคือเหตุผลที่พี่หญิงอยากจะบอกว่า อยากให้พวกเราทุกคนรีบประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จนะคะ มันจะสามารถเป็นเกราะป้องกันคำดูถูกคำเหยียดหยามของเราได้ ในวันที่เราสำเร็จ จะมีคนที่เข้ามารักเพิ่ม และมีคนที่เข้ามาเกลียดเราเพิ่ม แต่เมื่อไหร่ที่เราโฟกัสคนที่รัก เราจะมีกำลังใจที่จะไปต่อ วันนี้นะคะ เราอย่าเอาบรรทัดฐานของคนอื่น มาดูถูกความสามารถของเรา แล้วอย่าอนุญาตให้ใครเอาไม้บรรทัดของเขามาวัดตัวเราเด็ดขาดค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่มีความสุข พี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ